ซอมบี้เจอกล้องกุลาน่าดูมากอ่ะข้างข้างหลังเลยอ่ะเท่ๆข้างหลังเท่ๆเลย ข้างดอกเท่ๆหน่อย พร้อมอ่ะสวัสดีครับศักดิ์ศรีเกียรติศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ร้อยเกียรติหมู่เก้าครับสวัสดีครับทีมงานด้วย
ครับ
เป็นไงครับวันนี้น้องโอ้โห
ก็
หยุดไปแปดเดือนกลับมาไฟนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ไออืดนิดหน่อยครับ
อืด
ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยครับ
จังหวะเขาเดินบี้เดินอะไรเนี่ยมีจังหวะที่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้มีไหม
ครับ เจอ เจอเจอแทงครับจุก
จังหวะโดนแทง
ครับไว้ก็อยู่ได้ครับ
ยกไหนยกไหนที่รู้สึกว่าวูบ
ยกประมาณปลายยกสองครับ
ไปยกสองโอ้ตั้งแต่ต้นเกมเลย
ครับจุกเลยครับ
โดนแทงเข้ามาตรงๆเลยใช่ไหมตรงไหนตรงไหน
ครับครับ นี่ครับตรงซี่โครงนี่ครับ
โดนซี่โครงเข้ามาจุก
ครับ
รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
จุกครับ
แล้วก็ทำไงดี
โอ้ก็
กัดฟัน
ไม่ได้แล้วครับมาถิ่นตัวเองครับ
ไม่ได้ วันนี้อาชีพเท่าไหร่น้อง
ยัง
สามหมื่นครับสามหมื่น
สามหมื่นโอ้โห
ใช่
เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ให้ฉีดเป็นรางวัลสามหมื่นบาท
ก่อนชกหมื่นหนึ่งครับแล้วก็หลังชกอีกสองหมื่น
โอ้โห
อาชีพสองหมื่นเป็นสามหมื่นครับผมวันนี้
อืมสุดยอดมาก กลับมาต้องบอกว่าเกือบตกรถใช่ไหม
เกือบตกรถแล้วครับ
บุรีรัมย์มานัดสุดท้ายเลยสำหรับมวยวันศุกร์
นัดสุดท้าย
นักมวยในค่ายนี่พาเลยกันชกเพียบเลยแทบทุกคนแต่ว่าเรานี่เกือบไปเหมือนกัน
ครับ เกือบแล้ว
อ่ะมีอะไรจะบอกกับแฟนมวยที่เชียร์เราแล้วก็สมหวังในวันนี้น้อง
ก็ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ศักดิ์ศรีไม่ทำให้ผิดหวังแล้วครับ
ครับผมยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยครับน้องชายครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด รถเข็นคุณภาพนี่เป็นคู่เอกมวยมันวันศุกร์คู่สุดท้ายเลยนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วพี่ปิ๊กคนไหน
เนี่ย
เต๋ นะครับน้องชายธงน้อยเมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่ได้ยินแว่วๆหมด
หมดครับ
อืมในความใหญ่วันนี้เป็นไงพยายามจะ
ครับ
จะจะขยี้เข้าไปนะ
แรงไม่ถึงครับ
แต่เมื่อถึงคู่ชกเราเป็นไงครับวันนี้
ก็ดีครับเขา มาดักเตะเราอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืมคือก่อนชกเนี่ยเราคิดไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้ความสภาพร่างกายอะไรพวกเนี้ย
คิดไว้แล้วครับ
อืมอืมก็คือเตรียมเตรียมรับมือแล้วใช่ไหมกับสภาพแบบนี้ โดยรวมนี่พอใจผลงานไหมน้องหยุดไปปีนึงแล้วกลับมาทำแบบนี้ครับ
ครับก็ ฝากติดตามใหม่ด้วยครับ
อืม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 
ทำให้ดีกว่านี้ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงครับร้อยยี่สิบแปด
พอดีครับ
โอเคเลยใช่ไหมครับ อืมอย่างนี้แก้มือไหมอยากจะแก้มือไหมน้อง
ขอทำฟอร์มอีกสักไฟต์ครับ
สักไฟสองไฟเนาะ
ครับ
น้ำหนักไหนดีร้อยยี่สิบแปดเลยนะ
เท่าเดิมเนี่ยครับ
มีมีมีช่วงระหว่างไหมร้อยเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับ
อืมสามเวทเนาะว่าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมพิกัดไหนก็ต่อยได้เลย อ่ะวันนี้เอาชัยชนะไม่ได้พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ ฝากขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับ
หมดครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้อง สู้ๆครับผม